อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติจงประสบแด่ทุกท่านนะคะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะคะ ไม่งั้นอาจจะพอพูดเป็นภาษามาลายูแล้วอาจจะแปลและนิดนึงนะคะ งั้นขออนุญาตพูดภาษาไทย จริงๆคำกล่าวเริ่มต้นว่าขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านเนี่ยนะคะ เป็นคำที่ส่วนตัวเองอยากพูดให้กับพี่น้องนะคะ ที่อยู่ในปาเลสไตน์ณวันนี้มากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่านะคะขณะที่พวกเรากำลังนั่งอยู่ในอาเซียนมอลล์ตรงนี้นะคะ พี่น้องของเราเนี่ยนะคะแม้ว่านะคะวันนี้จะเป็นวันที่สองนะคะของการประกาศหยุดยิงนะคะชั่วคราวเนาะเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่างๆเนี่ยได้เข้าไปสู่พี่น้องชาวปาเลสไตน์นะคะที่กาซากาซานะคะแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่สองนะคะที่จะเริ่มมีการแลกเปลี่ยนตัวประกันนะคะ ต้องบอกว่าระหว่างตัวประกันกับนักโทษหรือตัวประกันที่ชาวที่ชาวที่คนอิสราเอลเนี่ยนะคะได้จับพี่น้องชาวปาเลสไตน์ที่เป็นทั้งผู้หญิงนะคะแล้วก็เด็กนะคะมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน เราได้เห็นภาพนะคะถ้าใครได้ติดตามข่าวนะคะภาพที่เด็กคนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้กอดแม่มาหลายปีแล้วเนื่องจากต้องติดคุกนะคะอยู่ในอิสราเอลนะคะเป็นเวลา ห้าถึงหก ปีเนื่องจากอะไรคะเนื่องจากเด็กคนนั้น จริงๆไม่ได้มีเหตุผลใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะอาจจะเป็นเพียงเพราะว่าเขาเป็นชาวปาเลสไตน์นะคะก็โดนจับกุมนะคะมีจำนวนเด็กและผู้หญิงถูกจับกุมมากมายนะคะอยู่ในคุกของอิสราเอลจริงๆนับได้ว่านะคะ Save the Children เนาะซึ่งจริงๆแล้วเป็นองค์กรที่ไม่ใช่มุสลิมนะคะเขาก็ได้มีการออกมารณรงค์แล้วก็เรียกร้องนะคะให้อิสราเอลเนี่ยนะคะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างจริงจังมาตลอดเนื่องจากอะไรคะอิสราเอลเป็นประเทศเดียวในโลกนี้นะคะรัฐเดียวในโลกนี้ที่จับเด็ก ให้อยู่ในคุก นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในทุกที่ทั่วโลกเราไม่ว่าเด็กจะทำผิดอย่างไรเราจะไม่มีวันพาเขาเข้าคุกนะคะเนื่องจากว่ามันจะมีขั้นตอนหรือกระบวนการหลายๆอย่างนะคะเข้าสถานพินิจหรืออื่นๆนานานะคะเพื่อที่จะทำให้พวกเขาได้มีโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะคะแต่สำหรับชาวปาเลสไตน์มิใช่เช่นนั้นนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็น ประสงค์ของอัลเลาะห์นะคะในครั้งนี้ที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่เราเจ็บปวดมากๆแต่มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้ทั้งโลกกำลังเห็นนะคะว่าอิสราเอลกำลังทำอะไรกับพี่น้องชาวปาเลสไตน์นะคะ เหตุการณ์ในครั้งนี้ถ้าเราย้อนกลับไปนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าอยากจะเริ่มคุยตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมซึ่งเป็นวันที่ฮามาสบุกนะคะเข้าไปยัง อิสราเอลนะคะซึ่งนับได้ว่าเป็นครั้งแรกๆนะคะที่สามารถเข้าไปแล้วก็ เข้าไปทำก่อสถานการณ์ความ รุนแรงในอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มีผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนชาวอิสราเอลนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะหลายคนไม่ได้มองว่า เพราะอะไรเหตุการณ์หก วันที่เจ็ดตุลาคมนะคะถึงเกิดขึ้น นะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปไกลกว่านั้นเนี่ยนะคะเราจะพบว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ๆนะคะฮามาสก็จะเข้าไปบุกปาเลสไตน์ในวันที่เจ็ด ตุลาคมถูกไหมคะนะคะมันมีเรื่องราวมันมีเหตุผลมันมีที่มาที่ไปนะคะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในวันที่เจ็ดตุลาคม ขึ้นมานะคะ แต่โลกก็ไม่พูดถึงเหตุการณ์ทั้งก่อนนะคะเจ็ดตุลาคมหรือหลังเจ็ดตุลาคมจนถึงวันนี้ โลกก็มักจะลืมเลือนว่าสิ่งที่ชาวปาเลสไตน์ต้องเผชิญที่นอกเหนือจากวันที่เจ็ดตุลาคมเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะขออนุญาตพูดไปถึงก่อนเจ็ดตุลาคมก่อนแล้วกันนะคะก่อนที่เราจะมาคุยกันถึงว่าสถานการณ์หลังเจ็ดตุลาคมเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนเจ็ดตุลาคมเข้าใจว่าพี่น้องที่ติดตามสถานการณ์ปาเลสไตน์กันมาโดยตลอดจะทราบดีนะคะว่าปาเลสไตน์เนี่ยนะคะเคยเป็น เคยเป็นชนกลุ่มหนึ่งที่ถูกยอมรับแล้วเขาก็อยู่ที่นั่นมาอย่างยาวนานมาชั่วลูกชั่วหลานนะคะเหมือนกับชาวอาหรับอื่นๆที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันนะคะแต่วันหนึ่งนะคะอยู่ๆแล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะคะบอกขึ้นมาว่าอ้าวชาวยิวเนี่ยยังไม่มีประเทศของตัวเองเลยเราไปหาพื้นที่ที่ไม่มีผู้คน นะคะให้ผู้คนที่ไม่มีประเทศอยู่ดีกว่า คำถามคือเขาเล็งไปที่ไหนคะเขาบอกว่าชาวยิวบอกว่าฉันอยากกลับไปในพื้นที่ที่พระเจ้าในตำราในคัมภีร์ของเขาเนี่ยบอกว่ากลับไปที่นั่นเถิดนะคะ ชาวยิวก็เลยบอกว่าโดยยิวไม่ใช่ยิวทั้งหมดนะคะคือยิวไซออนิสต์นะคะก็บอกว่างั้นเราจะกลับไปแล้วสร้างรัฐขึ้นมาในพื้นที่ที่ที่ชาวปาเลสไตน์อยู่กันเต็มไปหมดนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือนะคะการอพยพเข้ามาเรื่อยๆนะคะของชาวยิวที่อยู่ทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะยิวไซออนิสต์เนี่ยนะคะก็ทำให้ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่นะคะในพื้นที่นั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆถูกบังคับนะคะต้องไม่ได้บอกว่าเขาเต็มใจที่จะออกนะคะถูกบังคับด้วย ด้วยวิธีการหลากหลายอย่างนะคะทั้งการใช้รถไปพังทลายบ้านของเขานะคะทั้งการใช้ทหารไปข่มขู่ทั้งการใช้วิธีการอีกหลายอย่างนานาต่างๆนานาเพื่อที่จะไปยึดครองบ้านของพวกเขานะคะซึ่งมีการอพยพครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะคะของอิสราเอลของชาวปาเลสไตน์เนี่ยนะคะหลังจากเกิดการตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าสี่แปด อาจจะไม่มีเวลาคุยเรื่องประวัติศาสตร์นานขนาดนั้นนะคะซึ่งจริงๆเชื่อว่าเวลาเราดูผ่านแผนที่ที่กำลังโชว์ให้ทุกท่านเห็นตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่านะคะการค่อยๆขยายพื้นที่ของอิสราเอลเนี่ยนะคะดำเนินไปอย่าง มีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์นะคะไม่ใช่มองว่าอ๋อ ชาวปาเลสไตน์เต็มใจมอบให้ฉันไม่ใช่แน่นอนนะคะนั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดมาตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะคะนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่แปด ซึ่งเกิดรัฐอิสราเอลนะคะมาจนถึงปัจจุบันนะคะมีประชากรที่เป็นชาวปาเลสไตน์มากกว่าสองล้านคนนะคะเราไม่สามารถระบุตัวเลขชัดๆได้นะคะว่ากี่ล้านคนแต่นะคะโดยประมาณการแล้วมากกว่าสองล้านคนต้องกลายเป็นผู้อพยพลี้ภัย ที่ไม่ได้อยู่ในบ้านของตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมานะคะ no right to return เนาะนะคะไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับไปยังบ้านของพวกเขานะคะหลายคนยังถือกุญแจนะคะที่อยากจะกลับไปบ้านของตัวเองแต่ไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้นะคะ หลายๆคนชาวปาเลสไตน์ต้องอพยพไปอยู่ในประเทศใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นอียิปต์จอร์แดนหรือว่าอีกหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะ นี่คือเหตุการณ์สั้นๆนะคะที่ก่อน เกิดเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลาคมนะคะที่ผ่านมา เราจะพบว่าจริงๆมันมีเหตุผลมันมีเรื่องราวนะคะที่ทำให้เกิดสถานการณ์ในวันนั้นนะคะ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะคะเชื่อเชื่อเหลือเกินว่านะคะไม่ใช่เพียงผู้ชายนะคะที่อิสราเอลมักจะอ้างเสมอเนาะนะคะว่าเขากำลังสู้กับฮามาสเขากำลังสู้กับคนที่ใช้อาวุธนะคะแต่คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจริงๆนะคะถ้าไปดูตามสถิติซึ่งไม่ใช่สถิติของของโลกมุสลิมที่ทำนะคะด้วยซ้ำนะคะแต่เป็นสถิติของโลกตะวันตกด้วยซ้ำที่ทำหลายๆองค์กรไม่ว่าจะเป็น Amnesty International Human Rights Watch นะคะหรือหลายๆองค์กรเนี่ยนะคะก็ออกมาระบุชัดเจนว่าคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในสถานการณ์ปาเลสไตน์ตลอดช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาคือผู้หญิงและเด็กค่ะ นะคะ อยากจะขอยกตัวอย่างสั้นๆคือหลังจากเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลาคมอันนี้เป็นผลที่เห็นอย่างชัดเจนที่สุดนะคะต่อเด็กและผู้หญิงอิสราเอลชาวปาเลสไตน์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะจนถึงวันนี้นะคะแม้ว่าจะมีการหยุดยิงมาสองวันนะคะจนถึงวันนี้ จำนวนของผู้เสียชีวิตนะคะ ไม่อยากจะพูดแต่จำเป็นที่จะต้องยกยกสถิติตรงนี้ขึ้นมานะคะจำนวนผู้เสียชีวิตเพียงไม่กี่วันนะคะมีถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คน หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะคะกับช่วงเวลาตั้งแต่เจ็ดตุลามาจนถึงปัจจุบันนะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะยี่สิบห้าใช่ไหมคะยี่สิบห้าพฤศจิกายนตุลาถึงพฤศจิกาภายในเดือนกว่าๆมีคนเสียชีวิต หนึ่งหมื่นสี่พัน คน นี่ยังไม่นับนะคะผู้คนที่ อยู่ภายใต้ซากปรักหักพัง ที่ไม่สามารถนับเลขได้นะคะว่ามีจำนวนกี่คนนะคะ และสิ่งที่เราเห็นชัดมากที่สุดคือสองในสามของคนที่เสียชีวิตนั้นคือ ผู้หญิงและเด็ก นะคะ จำนวนของเด็กนะคะเด็กเฉพาะเด็กนะคะขออนุญาตเฉพาะเด็กที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตั้งแต่ วันที่เจ็ดตุลาจนถึงปัจจุบัน ห้าพันห้าร้อย คนค่ะ ห้าพันห้าร้อย คน ซึ่ง องค์กรอย่าง Save the Children หรือแม้กระทั่ง ยู เอ็น นะคะสหประชาชาติก็ออกมาบอกว่าตัวเลขนี้เนี่ยนะคะนับได้ว่า มากกว่าทุกสงครามรวมกันนะคะที่เด็กเสียชีวิตภายในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเลย นะคะมากกว่าถึงสองเท่านะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะด้วยความที่เวลาเรามีจำกัดมากๆนะคะแต่เราอยากที่จะชี้ชวนนะคะให้พวกเราเห็นว่าสถานการณ์ในปาเลสไตน์ซึ่งตอนนี้ถึงขั้นว่าเป็นวิกฤตทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่พวกเราเองแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในปาเลสไตน์แต่เราจำเป็นที่จะต้องทำอะไรบางอย่างนะคะผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงกลุ่มติดอาวุธนะคะและนี้เราไม่พูดถึงว่าฮามาสเป็นอย่างไรเนาะนะคะนั่นมันเป็นเรื่องที่มันดีเบตได้แต่ถ้าเราวันนี้เราคุยกันแค่เรื่องผู้หญิงกับเด็กที่จริงๆแล้วเขาไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใดๆที่เป็นความขัดแย้งเหล่านี้เลยเนี่ยนะคะเราต้องได้รับผลกระทบแค่นี้นะคะก็ถือว่าเป็นการกระทำของการกระทำของรัฐอิสราเอลต้องบอกว่ารัฐไซออนิสต์อิสราเอลเนี่ยนะคะเป็นการกระทำที่ เป็นอาชญากรรมสงคราม นะคะหลาย สำนักนะคะหลายนักวิชาการที่เป็นนักวิชาการตะวันตกก็ออกมาด้วยซ้ำว่าครั้งนี้เราอาจจะไม่ได้เรียกว่าสงครามด้วยซ้ำไปนะคะแต่มันมากกว่านั้นเสียอีกมันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นะคะ เราได้แต่หวังนะคะหลังจากนี้อีกสองวันซึ่งการหยุดยิงจะยุติลงเนี่ยนะคะ สิ่งที่อิสราเอลบอกว่าจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมเนี่ยนะคะเราได้แต่ขอดุอาและ มีความหวังนะคะว่าการรณรงค์บอยคอตการรณรงค์พยายามที่จะให้ รัฐต่างๆนะคะหยุดการกระทำช่วยกันหยุดอิสราเอลในการกระทำครั้งนี้จะเกิดผลเราได้แต่หวังว่าอีกสองวันข้างหน้าปฏิบัติการที่อิสราเอลบอกว่าจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมนั้นจะไม่เป็นเช่นนั้นนะคะเชื่อว่าเราได้แต่หวังและสิ่งที่เราทำได้นะคะก็อยากจะขอนะคะร้องขอให้พวกเรา ได้ดูอาให้กับพี่น้องต่อไปนะคะนอกเหนือจากดูอาการทำกิจกรรมเช่นนี้การให้ความรู้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมที่เป็น ครอบครัวของเรานะคะสังคมในชุมชนในหมู่บ้านนะคะรวมไปถึงสังคมไทยในภาพรวมนะคะให้เข้าใจถึงปัญหาของปาเลสไตน์นี่คือสิ่งที่ทำเราสามารถทำได้เล็กๆน้อยๆนะคะให้กับพี่น้องนะคะนอกเหนือไปจากการบริจาคที่เราจะช่วยหรืออีกสิ่งหนึ่งที่เราทำได้เราชัดเจนซึ่งเป็นกระแสการรณรงค์ของทั่วทั้งโลกณวันนี้เราจะเห็นการรณรงค์ที่เข้มแข็งมากในสหรัฐอเมริกาในทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะในอังกฤษในอีกหลายๆประเทศนะคะที่ผู้คนแม้ว่าเขาจะไม่ใช่มุสลิมก็ตามแต่เขาออกมาเรียกร้องให้มีการบอยคอตนะคะ และมันเริ่มเห็นผลสำหรับผู้สนับสนุน ผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ่งต่างๆของอิสราเอลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ามันไม่มีผลนะคะอย่างน้อยสิ่งเล็กๆเราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยตัวเราเองในการรณรงค์ให้คนรู้จักรู้เรื่องของชาวปาเลสไตน์มากขึ้นนะคะสื่อสารกันมากขึ้นบอยคอตบอยคอตไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้เรากลายเป็นคนหัวรุนแรงใดๆทั้งสิ้นนะคะบอยคอตเป็นหนึ่งในวิธีการแบบสันติวิธีที่เราทำได้ในการแสดงจุดยืนของเราในการสนับสนุนพี่น้องชาวปาเลสไตน์และไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลไซออนิสต์อิสราเอลในการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องนะคะอย่าลืมพี่น้องชาวปาเลสไตน์ในดูอาของพวกท่านอย่าลืมศึกษานะคะติดตามข่าวสารนะคะแม้ว่าข่าวสารนั้นจะห่างหายไปจากหน้า หน้า การรายงานข่าวของในภาษาไทยแต่ยังมีอีกหลายช่องทางค่ะที่เราสามารถติดตามข่าวสารของพี่น้องชาวชาวปาเลสไตน์ได้ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เราติดตามกันไปเรื่อยๆและสุดท้ายนี้อย่าลืมพวกเขาในดุอานะคะไม่ใช่แค่เพียงว่าเขาเป็นพี่น้องเป็นอุมมะห์เดียวกับเราแต่เขาคือประชาชาติคือมนุษยชาติและอิสลามสวยงามนะคะอิสลามประทานมาเพื่อมนุษยชาตินี้นะคะเพื่อให้เราอยู่ร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นขอฝากไว้ณตรงนี้ค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ